ศัตรูนะครับสำคัญเลยนะครับของหอยนะครับ คือมดนะฮะตอนนี้ผมจะมีมดนะฮะไอ้พวกมดนะฮะ มดคันนะครับมดพวกมดคันไฟนะครับผมเพิ่งให้อาหารรอบนะครับกำจัดมันนะครับมันชอบจะมากินลูกหอยนะครับ
It's about time.
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับวันนี้ผมจะพามาดูคลิปต่อจาก วันก่อนที่ผมให้ดูลูกหอยกันนะครับ ครับมาชมกันเลยนะครับ ว่าลูกหอยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับต่อจากเมื่อวันก่อนนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าลูกหอยเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมเพิ่งขยับนะฮะ ศัตรูนะครับสำคัญเลยนะครับของหอยนะครับ คือมดนะฮะตอนนี้ผมจะมีมดนะฮะไอ้พวกมดนะฮะ มดคันนะครับมดพวกมดคันไฟนะครับผมเพิ่งให้อาหารรอบนะครับกำจัดมันนะครับมันชอบจะมากินลูกหอยนะครับ จากวันก่อนนะครับ ที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกหอยนะครับ ผมก็เลยทำการย้ายลูกหอยนะครับ ให้มาลงฝั่งนี้นะครับ นะเพื่อนๆนะครับ นี่ครับตอนนี้ลูกหอยนะครับ เห็นกันไหมครับ ก็จะมีมดพวกนี้นะครับมา เนี่ยครับ ลูกหอยนะฮะ พร้อมลงน้ำแล้วนะครับ อีกฝั่งก็คือเป็นยังเป็นไข่อยู่นะครับนี่ก็พร้อมนะครับพร้อมที่จะลงน้ำเหมือนกันนะครับ เพราะผมได้ขยับ ย้ายมานะมาอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับ ป้องกันมดด้วยนะครับ หลายรังนะครับผมย้ายมา นี่นะครับพี่ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ย้ายให้มาอยู่ ตรงนี้หน่อยนะ นี่ก็ใช่นะครับ ให้เขามาหลบอยู่ในน้ำนะครับเดี๋ยวเวลาลูกหอยลงน้ำก็จะไม่ต้องเจอกับมดนะครับ ตอนนี้จากที่ไข่ไปนะครับก็ประมาณเกือบเดือนนะครับที่ผมทำไว้นะครับที่ให้ดูรอบแรกนะครับตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ ถ้าเราทำ นะครับเป็นพวกโคกอะไรให้หอยก็จะได้อยู่ง่ายนะครับตอนนี้ผมเอาหญ้ามาลงเองนะครับ หอยก็กินหญ้ากินพวกรากพวกนี้นะครับ นี่นะครับ ไข่หอยนะครับพวกนี้นะครับใช่หมดเลยนะครับ ปัญหาผมตอนนี้ต้องแก้นะครับคือมดนะครับเยอะมากครับ ครับ วันนี้นะครับก็มาดูอีกรอบหนึ่ง วันนี้ฝนตกนะฮะ นี่นะครับ เราจะเห็นลูกหอยนะครับ ลูกหอย ลงมาหา พวกรากไม้พวกนี้นะครับไว้กินอาหาร นี่นะฮะ นี่ครับ อยู่เป็นกลุ่มเลยนะครับ นะครับ ยังไงก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผม
เข้าเฟซบุ๊ก แล้วค้นหาเพจแม่แนทป่อเคคนชอบแอ่ว แล้วก็ฝากกดติดตามให้ตัวนะเจ้า
สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แล้วก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ตัวนะเจ้า สำหรับวันนี้ เราสองคนก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะเจ้า วันนี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ